หลิวมนัสวี อวดหุ่นแม่เลี้ยงเดี่ยว เผยสัมพันธ์พระเอกอ้นสราวุธ เปิดชีวิตล่าสุด หลิวมนัสวี กฤตตานุกูล หลังนักแสดงหนุ่มอ้นสราวุธมาศทอง โพสต์รูปคู่ประกาศเปิดตัวคบสาวรุ่นใหญ่ โดยภาพยนตร์สร้างชื่อให้กับเธอคือเรื่องรักออกแบบไม่ได้ ในปัจจุบันหลิวไม่ค่อยได้รับงานในวงการบันเทิง เนื่องจากเธอได้ผันตัวเองมาทำงานเบื้องหลังซึ่งสาวหลิวเคยได้คบหาดูใจกับนักแสดงชื่อดัง และมีลูกด้วยกันหนึ่งคนชื่อว่าน้องแฟรี่ เธอและสามีได้ทำหน้าที่เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าจะทำหน้าที่ได้อย่างไม่สมบูรณ์ เต็มที่มากนัก และเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านนักแสดงหนุ่มชื่อดังอย่างอ้นสราวุธมาศทองก็ได้ออกมาโพสต์รูปคู่กับหลิวมนัสวี พร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าประกาศเปิดตัวคบสาวรุ่นใหญ่ ซึ่งหลายๆคนต่างก็พากันสงสัยว่าทั้งคู่เป็นแฟนกันจริงๆ หรือว่าแค่โพสต์ขำๆ ล่าสุดหลิวได้เผยว่าไม่ได้เปิดตัวอะไรเลย หลิวกับอ้นเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก รูปที่นั่งตักอ้นเป็นอะไรที่ธรรมชาติมาก รู้จักกันมา ยี่สิบ ปีกันแล้วค่ะ เลยเป็นเพื่อนที่สนิทกัน และก็ไม่มีโอกาสพัฒนาไปมากกว่านี้ ส่วนงานในวงการก็เลิกรับมานาน เพราะเราเป็น single mom ก็อยากทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับลูกอย่างเดียวค่ะ